ฟ้าทะลายโจรมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียและศรีลังกา ชาวจีนโบราณใช้ในการรักษาฝี มีชื่อเรียกหลากหลาย พบในแถบทวีปเอเชียอาคเนย์ จีน และหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน นิยมนำส่วนของใบ ราก และลำต้น มาทำยารักษาโรค โดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่ ในประเทศไทย ฟ้าทะลายโจรถูกบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติของกระทรวงสาธารณสุข ในหมวดหมู่กลุ่มอาการของระบบทางเดินอาหาร และทางเดินหายใจฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรไทยที่มีผู้วิจัยค้นคว้าสรรพคุณและพบสารต่างๆ รวมทั้งสารเอนโดคาเฟอไรต์ที่มีอยู่ในรากใบต้น และได้จำแนกโรคที่รักษาได้ดี พบว่าฟ้าทะลายโจรมีสรรพคุณช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย กระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกัน รวมถึงสร้างเม็ดเลือดขาว ให้จับกินเชื้อโรคได้ดีอีกด้วย ฟ้าทะลายโจรรักษาได้หลายโรค เช่น แก้ติดเชื้อ ปวดท้อง ท้องเสีย บิดกระเพาะ และลำไส้อักเสบ แก้อาการไอ เจ็บคอ ต่อมลำซินและหลอดลมอักเสบ แก้โรคทั่วไป เป็นยาขมที่เจริญอาหาร รักษาโรคเบาหวาน และแผลในโรคงูสวัด ริดสีดวงทวาร เป็นต้น ทั้งนี้เมื่อ สิบ ปีก่อนที่โคโรนาไวรัสซาระบาด จีนมีการศึกษาวิจัยว่าฟ้าทะลายโจรสามารถต้านโคโรนาไวรัสซาได้ ล่าสุดจีนได้พัฒนาเป็นยาฉีดในตำรับยาร่วมรักษาโควิด สิบเก้า สำหรับประเทศไทย กรมการแพทย์ และกรมการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ทำการวิจัยฟ้าทะลายโจรในหลอดทดลอง พบว่าฟ้าทะลายโจรสามารถยับยั้งและฆ่าเชื้อไวรัสได้โดยตรงในหลอดทดลอง ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Andrographis paniculata ชื่อท้องถิ่น ฟ้าทะลายโจร น้ำลายพังพร จะเรียกในกรุงเทพ ยากันงู จะเรียกในสงขลา ฟ้าสาง เรียกที่พนัสนิคม เขยตายายคุม ที่โพธาราม สามสิบดี ที่ร้อยเอ็ด เมฆทลาย ที่ยะลา ฟ้าสถานที่พัทลุง ขุนโจรห้าร้อยที่ภาคกลาง ลักษณะของพืชจะเป็นพืชล้มลุกสูง หนึ่งถึงสอง ศอก ลำต้นสี่เหลี่ยม ใบสีเขียวปลายเรียวแหลม ดอกขนาดเล็กสีขาว มีรอยกระสีม่วงแดง คล้ายกับฝักต้อยติ่ง เม็ดมีสีน้ำตาลอ่อน รสของยามีรสขมมาก ด้วยความขมช่วยทำให้ขับน้ำลายออกมามาก จึงทำให้ชุ่มคอ สรรพคุณยา ต้นและใบ แก้ไข้ แก้เจ็บคอ แก้ท้องเสีย แก้หวัด แก้ปอดอักเสบ แก้บิด เจริญอาหาร ใบ รักษาอาการท้องเสีย เจ็บคอ บดผสมกับน้ำมันพืชทาแผล น้ำร้อนลวก ไฟไหม้ เคี้ยวกลืนแก้อักเสบในลำคอ แก้เจ็บคอ หรือนำมาทำเป็นยาผงแล้วสูดดม ช่วยแก้อาการไอ ลดน้ำมูก ฆ่าเชื้อที่จมูก ลดและขับเสมหะ วิธีใช้ หนึ่ง ยาต้ม แก้อาการเจ็บคอ ใช้ใบสดหนึ่งกำมือ ต้มน้ำนาน สิบถึงสิบห้า นาที ดื่มก่อนอาหารวันละสามครั้ง หรือเวลามีอาการ สอง เป็นยาลูกกร นำใบสดล้างให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้งในที่โปร่ง ไม่ควรตากแดด บดเป็นผงให้ละเอียด ปั้นกับน้ำผึ้งเป็นลูกกร ขนาดเท่านิ้วก้อย เก็บไว้ในขวดแห้งและมิดชิด รับประทานครั้งละสามถึงวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ก่อนนอน และก่อนอาหาร สาม ยาดองเหล้า นำใบแห้ง ขยำเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ในขวด ใช้เหล้าลง สี่สิบ ดีกรี แช่พอท่วม ปิดฝาให้แน่น เขย่า หรือคนวันละครั้ง ครบ เจ็ด วัน กรองเอาน้ำ เก็บในขวด ทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ วันละ สามถึงสี่ ครั้งก่อนอาหาร สี่ ยาเม็ดแคปซูล บดผงบรรจุใส่แคปซูล เม็ดละ ศูนย์จุดสาม กรัม รับประทานครั้งละ สามถึงห้า เม็ด วันละ สาม ครั้งก่อนอาหาร ห้า ใช้ใบค่อนข้างแก่ประมาณ หนึ่ง กำมือ ตำผสมเกลือเล็กน้อย เติมเหล้าครึ่งถ้วยยา น้ำครึ่งช้อน คนให้เข้ากันแล้วรินเอาน้ำ ส่วนกากที่เหลือนำไปใช้พอกแผล ฝี แล้วใช้ผ้าสะอาดพันไว้
ข้อควรระวัง หนึ่ง ไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานเกินไป เพราะอาจมีผลข้างเคียงเล็กน้อยเช่น ไม่อยากอาหาร อาเจียนท้องเสียผื่นขึ้น ปวดศีรษะ น้ำมูกไหล หรือเหนื่อยง่าย ทำให้แขนขามีอาการชาหรืออ่อนแรง สอง การรับประทานในรูปแบบสารสกัดผสมกับสมุนไพรชนิดอื่น โดยเฉพาะโสมไซบีเรีย ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเกิน สาม เดือน ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เกิดต่อมน้ำเหลืองบวม เกิดปฏิกิริยาแพ้อย่างรุนแรง เอนไซม์ตับสูง หรืออาการอื่นๆตามมา สี่ หญิงมีครรภ์ และคุณแม่ที่อยู่ในช่วงให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยง เนื่องจากอาจเป็นสาเหตุในภาวะแท้ง และยังไม่มีหลักฐานยืนยันความปลอดภัยต่อทารกที่ดื่มนมแม่ สี่ ฟ้าทะลายโจรอาจกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันไวต่อการทำงานมากขึ้น ผู้ป่วยในกลุ่มภูมิต้านทานตนเอง เป็นโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคลูปัส หรือโรค เอส แอล อี โรคข้อรูมาตอยด์ หรือสภาวะอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ควรรับประทานนะคะ ห้า ควรระวังในการใช้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นลิ่ม และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเลือดออกผิดปกติ หรือรอยฟกช้ำได้ง่าย หก ผู้ที่มีโรคหัวใจ ความดันต่ำไม่ควรใช้ ควรระวังการใช้ร่วมกับยาลดความดัน ซึ่งอาจส่งผลทำให้ความดันต่ำลง และเสริมฤทธิ์กันได้นะคะ